ค่ะขอเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่าน กราบองค์หลวงปู่พุทธอิสระและคณะสงฆ์ที่ได้นำพาพวกเราทำกิจอันเป็นมงคลยิ่งในครั้งนี้ให้จารจารึกในจิตวิญญาณของพวกเราค่ะกราบ กราบ กราบ
ช่างงดงามนักในน้ำใจที่ทุกท่านเสียสละเวลา อันมีค่าของพวกท่านมาร่วมแสดงความจงรักภักดี เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล อย่าหยุดนะลูกทำประจำจนกระทั่งตายไปข้างหนึ่งอ่ะ <laughs> ไปคนนำสวดก็ไปคนนำสวดหรือคนตามสวดก็ให้ อย่าหยุดทำไปเรื่อยๆ พาลูกหลานมาด้วยอย่ามาแต่ตัวเราต้องส่งมอบมรดกทางวิถีทางแห่งธรรมและความงามแบบนี้ให้กับลูกหลาน ถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะเราโดนสอนให้เข้าใจสำนึกระลึกรู้อยู่ว่านิมิตตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา เราท่านทั้งหลายคงไม่ต้องมากล่าวอ้างกันว่า ราชวงศ์จักรีมีคุณต่อแผ่นดินสยามต่อคนไทยอย่างไร นั้นเราในฐานะผู้รับคุณูปการอุปการะคุณมากมายมหาศาลตลอดระยะเวลาร่วม200กว่าปี สิ่งหนึ่งที่เราก็พึงกระทำได้ก็คือการแสดงความจงรักภักดี การเทิดทูน พระเดชพระคุณพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมไว้เหนือเศียรเกล้าของพวกเราแล้วก็สอนลูกสอนหลานว่านี่คือ สัญลักษณ์คือเอกลักษณ์คือคุณลักษณะอันวิเศษของแผ่นดินสยาม ที่เราจะต้องถนอมดูแลรักษา แล้วก็แสดงความจงรักภักดีด้วยวิถี ที่เราสามารถจะกระทำได้ เราไม่จำเป็นต้องไปสร้างนู่นสร้างนี่อะไรเยอะแยะเอาเพียงแค่ว่าสร้างกำลังใจทำให้เกิดกำลังใจต่อกันและกัน แล้วก็ถวายกำลังใจกำลังกายนั้นเพื่อเป็นราชพลีต่อล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ เดือนหน้าขอย้ำอีกครั้งว่าเลื่อนเวลาเลื่อนวันไม่ใช่เลื่อนเวลาเลื่อนวันเป็นวันที่ 27นะเพราะว่า ช่วงเวลาที่จะต้องมาเจริญมนต์ที่นี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องพาพระเณรไปธุดงค์ เพราะว่าจะมีการบวชถวายพระกุศลในภาคฤดูร้อนฝากประชาสัมพันธ์ด้วยใครมีลูกมีหลานมีผัวที่เบื่อเบื่ออยากจะตัดหางปล่อยวัดก็เอาไปทิ้งๆไว้ที่วัดอ้อน้อยบางก็ได้เขามีบวชภาคฤดูร้อน บวชฟรีไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆใครจะร่วมถวายปัจจัย เพื่อจะนำรวบรวมเอาไปมอบให้กับมูลนิธิอุทกพัฒน์ซึ่งเขาจะไปใช้ แก้บำบัดทุกข์บำรุงสุขเรื่องน้ำตอนนี้เรารู้กันว่า30กว่าจังหวัดเป็นที่เดือดร้อน อย่างยิ่งน้ำแรงมาก บางวัน เขาคนที่มาทำงานที่วัดมาจาก มหาสารคามบอกว่าอาทิตย์หนึ่งยังไม่ได้อาบน้ำเลย มาเห็นน้ำที่วัดอ้อน้อยนี่โอ้โหดีมาก <laughs> น้ำดีมาก บอกว่าใช้แล้วอยู่กันยังไงบอกใช้ชุบผ้าเช็ดตัวไม่งั้นเอาอาบเดี๋ยวไม่มีจะกินเพราะน้ำต้องซื้อเขา ทหารไปแจกก็ไม่ทั่วถึง มันก็น่าจะอนาถนะเพราะเราก็ต้อง เดี๋ยวช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยได้เดี๋ยวยกให้กับมูลนิธิอุทกพัฒน์ซึ่งก่อตั้งโดยพระบรมราชินูปถัมภ์ เมื่อคราวที่แล้วจำได้ว่าหลวงปู่ได้ให้ไป เท่าไหร่เมื่อหลายแสนบาทเหมือนกันนะ800,000 กว่าบาท ร่วมสมทบทุนก่อสร้างก่อตั้งมูลนิธิอุทกพัฒน์ เอานี้ใครจะร่วมสมทบทุนก็เตรียมไว้เดี๋ยวหลวงปู่เดินไปแล้วก็รวบรวม เอาละให้ทุกท่าน โชคดีหลวงปู่พระให้พรชาวบ้านหน่อย หันไปให้พร ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยรุ่งเรืองร่ำรวยอายุยืนสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน ภวะตุสัพพระมังคลังขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทิพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ เจริญธรรมลูกธรรมรักษาทุกคน
กราบ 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 ค่ะญาติธรรมที่รักคะสำหรับท่านใดที่จะร่วมทำบุญกับองค์หลวงปู่พุทธอิสระในการนำปัจจัยเข้าร่วมสมทบในมูลนิธิอุทกพัฒน์ก็กราบเรียนเชิญค่ะสำหรับการแสดงธรรมขององค์หลวงปู่ในวันพรุ่งนี้ที่โรงพยาบาลกรมแพทย์ทหารเรือเขตสำเรงดนะคะเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลนั้น มีงานนะคะจึงทำให้ต้องงดการแสดงธรรมที่โรงพยาบาลกรมแพทย์ทหารเรือค่ะ เรียนประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะและญาติธรรมที่รักคะสำหรับในเดือนมีนาคมนี้นะคะเป็นเดือนของ การรับสมัครบวชพระบวชเณรภาคฤดูร้อนที่วัดอ้อน้อยธรรมอิสระค่ะรับสมัครบวชโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะอีกทั้งวันที่30มีนาคมเป็นวัน คล้ายวันประสูติขององค์พระโพธิสัตว์กราบเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านไปร่วมกิจกรรมอันเป็นมงคลที่โรงเจหอคุณธรรมฟ้าในวันเสาร์ที่30มีนาคม 2556 ค่ะ และเรียนเชิญนะคะญาติธรรมทุกท่านค่ะสำหรับการแสดงธรรมขององค์หลวงปู่ในอาทิตย์หน้าที่วัดอ้อน้อยนั้นยังมีเหมือนเดิมนะคะโดยในภาคเช้านั้นก็จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลังจากนั้นก็เป็นการเสวนาธรรมในเรื่องการปฏิบัติธรรมของลูกหลานในองค์หลวงปู่พุทธอิสระและในช่วงบ่ายนั้นรับฟังการแสดงธรรมขององค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะไปร่วมทำกิจกรรมอันเป็นการพัฒนาจิตวิญญาณของพวกเราให้เจริญและผ่องใสค่ะสำหรับการเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณโรงพยาบาลศิริราชครั้งที่ 15 ก็คือเดือนหน้านะคะก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2556 ค่ะกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะมาร่วมทำกิจกรรมอันเป็นมงคลจารึกไว้ในจิตวิญญาณของเราว่าครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสมาร่วมกันแสดงความรักความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความเป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิตของเรานั่นก็คือร่วมกันในการเจริญพระพุทธมนต์อันเป็นมนต์วิเศษและก็ศักดิ์สิทธิ์น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ที่เป็นศูนย์รวมแห่งพลังใจของเราศูนย์รวมของพลังแผ่นดินของพวกเราทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ แป๊บเดียวค่ะช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะด้วยความรักที่เรามีต่อหน้าที่การงานการงานก็คือการปฏิบัติธรรม เมื่อเรามีธรรมะอยู่ในใจนะคะอยู่ที่ใดที่ใดเราก็จะมีความสุขเพราะทุกคนนั้นร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันงานทุกอย่างก็จะสำเร็จเรียบร้อยค่ะเป็นการน้อมถวายเป็นเครื่องบูชาครูของพวกเราแด่องค์หลวงปู่พุทธอิสระท่านผู้นำจิตวิญญาณของพวกเราให้มีการพัฒนาค่ะเรามาช่วยกันนะคะคนละเล็กละน้อยเก็บทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็สวยงามท่านใดที่มีแรงน้อยก็ช่วยเก็บขยะนะคะท่านใดมีแรงมากก็ช่วยม้วนเสื่อเก็บเสื่อแล้วก็เอาไปไว้ในสถานที่ที่พวกเราเตรียมไว้ที่จะขนกลับวัดนะคะ แล้วเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2556 ค่ะซึ่งในวันนั้นจะมีสามเณรนะคะแล้วก็คณะพระภิกษุสงฆ์ที่บวช ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ ภาคฤดูร้อนนะคะเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วัดป้อน้อยธรรมอิสระมาร่วมกิจกรรมในการเจริญพระพุทธมนต์ด้วยนะคะดังนั้นในครั้งหน้านั้นเราจะเห็นถึงซึ่งความงามของคณะสงฆ์คณะสามเณรแล้วก็ลูกหลานองค์หลวงปู่พุทธอิสระอีกครั้งหนึ่งในการทำความดีเพื่อพ่อทำความดีเพื่อแผ่นดินเพื่อให้เป็นศูนย์พลังแห่งแผ่นดินที่มีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษและก็สวยงามค่ะกราบอนุโมทนาในจิตวิญญาณของทุกคนที่ได้ร่วมกันทำความดีในครั้งนี้ค่ะเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2556 ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
โมทนาพี่ เออส่งปูน
เดินเดียวไปเลยไม่รู้เรื่อง
เอาลงไม่ได้ลงไม่ได้
ไม่เก่งอะไรกันเลยต้องไปดูแลเรื่องยา ได้เลย
ฝั่งไหน
วางของไว้ตรงนี้หน่อย ช่วยวางของกิน ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่ติด
วางไม่ได้
ไว้ตรงนี้ค่ะ